หน่อยจะมาแชร์ค่ะ สูตรมอคค่าค่ะทำได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ไม่ยุ่งยาก
ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ พี่เน่ พี่หน่อยและทีมงาน Oriental Coffee
ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
อยากได้ความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่เน่กับพี่หน่อยนะคะ จะหาความรู้และเมนูอร่อยๆ มาฝากให้กับทุกคนค่ะ ทำเป็นคลิปวิดีโอให้เลย
ถ้าสนใจสินค้าอะไรที่ใช้ในคลิป
สามารถกดตะกร้าได้เลยนะคะ
กดสิ
กดเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับหน่อย Oriental Coffee กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยจะมาแชร์ค่ะ สูตรมอคค่าค่ะ แต่ว่าเป็นสูตรมอคค่าที่ต้องบอกว่าทำได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ไม่ยุ่งยากไม่ต้องเตรียมของอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แค่เรามีกาแฟกับ Teapot ตัวนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ Teapot ตัวนี้นะคะเขาเป็นผลิตภัณฑ์นมข้นหวานตรา Teapot นะคะรสช็อกโกแลตนั่นเองค่ะเนาะด้วยความที่พอมันเป็นนมข้นหวานค่ะรสช็อกโกแลตนะคะ ก็สามารถที่จะมาทำเป็นเมนูมอคค่าได้ค่ะ วันนี้นะคะหน่อยจะมาแชร์สูตรค่ะมอคค่าร้อนนะคะมอคค่าเย็นค่ะ สูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ และก็มอคค่าเย็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ แชร์ สาม สูตรเลยนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ พอเรามีตัวนี้ปุ๊บชีวิตจะง่ายมากกว่าเดิมอีกนะคะ เพราะว่าด้วยความหวานหอมกลมกล่อมนะคะ แล้วก็รสช็อกโกแลตของเขาเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นด้วยนะคะ เราสามารถที่จะทำค่ะ ใส่ขนมปังนะคะ หรือว่าเมนูอื่นๆก็ได้เนาะนะคะ แต่ตัวนี้หน่อยบอกเลยค่ะ พอมาทำเป็นเมนูนะคะ กาแฟค่ะ อร่อยมากนะคะ เพราะว่าหน่อยลองแล้ว <laughs> นะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาทำกันดีกว่านะคะ ทีนี้ค่ะ กาแฟนะคะ หน่อยจะใช้เป็นตัวกาแฟค่ะ เบอร์สี่ ตัวนี้เลย Italian Roast นะคะ คั่วกลางค่อนเข้มค่ะ เป็นอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบค่ะ กาแฟที่เข้มมากกว่านี้ก็สามารถที่จะเอาเป็นตัวเอสเปรสโซ่ก็ได้หรือระดับความเข้มเพิ่มขึ้นได้นะคะ กาแฟก็เอาที่ชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเมนูแรกกันค่ะ เป็นมอคค่าร้อนนะคะ มอคค่าร้อนค่ะ หน่อยจะใช้กาแฟหนึ่งช็อตค่ะ แล้วก็สกัดน้ำกาแฟออกมาหนึ่งออนซ์นะคะ วันนี้นะคะหน่อยจะมาชงกาแฟค่ะ ด้วยเครื่องชงค่ะโลโมล่านะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้เขามีชื่อว่าโรโมล่าไททันค่ะ นี่สวยงามมากไหม สวยงามมากๆเลยนะคะ เพราะตัวนี้เนี่ย body สแตนเลสทั้งตัวเลยนะคะ เอาไว้หน่อยจะมารีวิวให้ดูนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเรานำเข้ามาใหม่ล่าสุดรับรองได้เลยค่ะว่าไม่มีที่ไหนนะคะแน่นอนอ่าแบรนด์ของเราเองด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องชงที่สามารถค่ะตั้งค่าช็อตได้ค่ะ มีปุ่มน้ำร้อนนะคะ สามารถตั้งค่าพวกอุณหภูมิได้ด้วยนะ อ่ะเราได้มาแล้วค่ะกาแฟหนึ่งช็อต เดี๋ยวเรามา steam นมกัน ปึ๊บอ่า steam ง่ายๆค่ะเปิดแค่นี้เลย อ่ะ steam มาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้นะคะเราได้ทั้งกาแฟแล้วก็นมร้อนเป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ค่ะนมข้นหวาน Teapot รสช็อกโกแลตนะคะอยู่ที่ สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะหรือว่า ศูนย์จุดห้า ออนซ์นะคะ อ่า ตัวนี้นะคะหน่อยต้องบอกก่อนเลยว่าเขามีความหวานอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใครไม่ชอบความหวานค่ะลดไปที่ สิบมิลลิลิตร ได้ค่ะเพราะว่าเราใส่นะคะไปที่ สิบห้ามิลลิลิตร ก่อนเนาะคือสูตรนี้หน่อยต้องบอกเลยค่ะว่าเขาก็จะมีความหวานระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบหวานเลยให้ลดปริมาณลงนะคะ นี่ แล้วก็คนก่อนได้ อ่าพอเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนมที่เรา steam นะคะ อ่ะตัวนี้ค่ะมอคค่าร้อนนะคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยเป็นไงสูตรง่ายมากนะคะต้องบอกว่าทำแล้วเนี่ยคือคนที่อยู่กับบ้านสามารถทำได้นะคะแล้วก็รสชาติอร่อยมากด้วยนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปชิมนะเดี๋ยวหน่อยขอทำเป็นแก้วสิบหกออนนะคะเป็นเมนูเย็นก่อนเนาะนะคะทีนี้ค่ะสูตรแก้วสิบหกออนนะคะหน่อยก็จะใช้กาแฟสองช็อตค่ะราวๆประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กรัมนะคะสกัดน้ำกาแฟออกมาที่สามออนค่ะเดี๋ยวไปทำกาแฟก่อนเลย เดี๋ยวเราสกัดน้ำกาแฟมาสามออนค่ะหรือว่า เก้าสิบมิลลิลิตร ตอนนี้นะคะเราได้มาที่สามออนนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะน้ำกาแฟของเรานะคะเดี๋ยวเรามาผสมค่ะทุกอย่างนะคะให้เข้ากันเนาะทีนี้ค่ะตัว นมข้นหวาน Teapot นะคะหน่อยก็จะใส่อยู่ที่หนึ่งออนครึ่งค่ะ หนึ่งออนครึ่งนะคะหรือว่า สี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะหน่อยจะใช้แค่ตัวเดียวเลยนะคะสังเกตดูได้เลยค่ะว่าตัวนี้หน่อยก็จะไม่ใส่นมข้นหวานเพิ่มหรือไม่ใส่ตัวอื่นเพิ่มนะคะตัวนี้ค่ะหน่อยก็จะใส่แค่ตัวนมข้นหวานรสช็อกโกแลตอย่างเดียวนะคะเพราะเขามีความหวานด้วยเขามีทั้งรสช็อกโกแลตด้วยนะคะ ขอนมสดใส่เหยือกมาหน่อย อ่านะคะพอเราใส่มาแล้วปุ๊บค่ะเราก็คนให้เข้ากันนะคะตอนนี้ค่ะเราก็จะได้ทั้งตัวกาแฟนะคะแล้วก็นมความหวานนะคะแล้วก็รสช็อกโกแลตค่ะแต่ปริมาณค่ะมันจะไม่ถึงหกออนค่ะหน่อยจะใส่นมสดเพิ่มค่ะให้ครบหกออนนะคะ ปึ๊ นี่แค่นี้เลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นใส่น้ำแข็งได้เลย อ่า น้ำแข็งก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราเทได้เลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เรามีแค่กาแฟนะคะ แล้วก็นมที่เราดื่มอยู่กับบ้านค่ะนะคะ แล้วก็ตัว Teapot นะคะ รสช็อกโกแลต อ่า เสร็จแล้วปุ๊บค่ะ เราก็ top นะคะ ด้วยฟองนมค่ะ สวยๆไปเลย เราอยากตกแต่งก็ได้นะคะ อ่า แต่ใส่เยอะก็หวานเยอะนะ อันนี้แค่ตกแต่งให้ดูนิดหน่อยนะคะ เหมือนซอสช็อกโกแลตเลย อ่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มอคค่าเย็นสูตรแก้ว สิบหก ออนนะคะ ชงด้วยนมข้นหวาน Teapot นะคะ รสช็อกโกแลตค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อแก้ว ยี่สิบสอง ออนกันเลยดีกว่านะคะ ยี่สิบสอง ออนค่ะ เดี๋ยวหน่อยนะคะ จะใช้กาแฟค่ะ สองช็อตเหมือนกันค่ะ สิบแปดถึงยี่สิบ กรัมนะคะ สกัดน้ำกาแฟออกมาที่ สี่ ออนนั่นเองค่ะ เนาะ ตะกี้สูตรนี้สิบ อ่า สูตรนี้สกัดน้ำกาแฟมาที่ สาม ออนนะคะ อ่า สกัดน้ำกาแฟ สี่ ออนนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำกาแฟ สี่ ออนมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สกัดน้ำกาแฟออกมา หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ ทีนี้ค่ะตัว Teapot นะคะ หน่อยก็จะใส่อยู่ที่ สอง ออนค่ะ เพิ่มระดับความหวานมานะคะ ตัวนี้ใส่ หนึ่ง ออนครึ่งนะคะ หรือว่า สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาใส่ สอง ออนนะคะ เป็น หกสิบ มิลลิลิตร ค่ะ อ่า คนให้คอนละลายก่อนนะคะ ให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่นะคะ นมสดค่ะ ให้ครบ แปด ออนค่ะ เพราะว่าน้ำกาแฟ สี่ ออนนะคะ นมข้นหวานรสช็อกโกแลตค่ะ สอง ออนนะคะ ก็เข้ากับ หก ออนนะคะ ใส่เพิ่มเข้าไปอีก สอง ออนค่ะ มันจะได้ครบ แปด ออน อ่า เดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็งค่ะ เตรียมน้ำแข็งมาได้เลย อ่ะตอนนี้นะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเทได้เลยค่ะ ปึ๊บ นี่พอดีเป๊ะเลย top ด้วยฟองนมค่ะ ใครอยากจะ top ด้วยวิปปิ้งครีมก็ได้นะ หรือว่า top เป็นน้ำนมเปล่าๆก็ได้นะคะ เพิ่มความมัน อ่า แต่พอเรา top ฟองนมค่ะ มันก็จะดูสวยงาม นี่ แบบนี้ ปิดฝาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สาม เมนูนะคะ สาม สูตรค่ะ สาม สูตรเมนูเดียวกันนะคะ ก็เป็นมอคค่าร้อนค่ะ มอคค่าเย็นนะคะ สูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ เป็นมอคค่าเย็นนะคะ สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ชงด้วยนี่เลย นมข้นหวาน Teapot นะคะ รสช็อกโกแลตค่ะ ใครมีอยู่กับบ้านไปก็มันคือมันทำง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกต่อการใช้งานด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ก็เดี๋ยวเริ่มชิมมอคค่าร้อนก่อนนะคะ นี่เลย อืม ทำชิมกี่รอบก็เหมือนเดิม <laughs> นะคะ
อร่อยอร่อยเหมือนเดิมไหม
คือใช่ อร่อย อร่อยมากๆนะคะ คือพี่เล็กก็ก็ชิม
ชิมแล้วอร่อย
ใช่ไหมชิมแล้วอร่อยนะคะ มันเป็นคล้ายๆสูตรเดียวกับของเราเลยนะคะ แล้วก็คล้ายๆสูตรเดิมเลย ถ้าเกิดว่าหน่อยที่เอามาแชร์ให้ดูค่ะ ก็คืออยากจะให้ทุกคนค่ะทำได้ง่ายๆด้วยเนาะ เพราะว่ามันก็หาซื้อง่ายนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมเป็นแก้ว สิบหก ออนดูนะคะ โอ้โหน่ากินมากเลยฟองนม
เข้มข้น
<laughs> คือน่ากินทั้งแก้วไม่ใช่แค่ฟองนมนะ
สีสันและเข้มข้นมาก
<laughs> อืม โอ้ย สูตรที่หน่อยแชร์เนี่ยค่ะ จะเป็นสูตรแบบหวานปกตินะคะ ถ้าเกิดว่าใครค่ะ รู้สึกว่าเราไม่ชอบความหวานนะคะ ชอบหวานน้อยกว่านี้ค่ะ ให้ลดลงเหลือ หนึ่งออนนะคะ แต่สูตรนี้คือ standard ทั่วไปเลยค่ะ หน่อยคิดว่าใครๆก็ดื่มได้ แต่ถ้าคนไม่ชอบหวานอ่ะ เอาจริงก็น่าจะแบบต้องลดลงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากหวานมากกว่านี้ก็คือเพิ่มได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเข้มกาแฟกำลังพอดีค่ะ หวานกำลังพอดีแล้วก็ไม่แหลมจนเกินไปนะคะ มีรสช็อกโกแลตค่ะ ไม่กลบกลิ่นกาแฟด้วย เดี๋ยวเราก็มาชิมนะคะ สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนกันค่ะ นี่ ยี่สิบสอง ออนคือดูน่ากินไปอีกเนาะ มันเหมือนแบบ โอวัลติน <laughs> สีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าดูในกล้องไม่รู้จะเหมือนหรือเปล่านะ อาจจะดูแบบเข้มๆหน่อยเนาะ หืม แก้ว ยี่สิบสอง ออนค่ะ เข้มข้นหวานมันนะคะ คือคล้ายกันเลยเหมือนกันเลยนะคะ เพียงแต่ว่าไซส์อาจจะใหญ่ขึ้นมาค่ะเนาะ ตรงนี้นะคะหน่อยก็มองว่าถ้าเกิดว่าใครค่ะรู้สึกว่าอยากจะลดหวานก็ลดความหวานลงได้เลยนะคะ ที่นม Teapot เนาะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ หน่อยคิดว่าทุกคนมีกาแฟอยู่กับบ้านแล้วก็แค่ซื้อตัวนี้มานะคะ แล้วก็ลองทำชิมดูได้เลยนะคะ ได้ผลยังไงค่ะ ก็ลองมาแชร์กับพวกหน่อยได้นะคะ ว่าสูตรเนี้ยมันโอเคหรือไม่โอเคยังไง ทุกคนมีความคิดเห็นแบบไหนกันบ้างนะคะ หรือว่ามีตัวไหนนะคะมานำเสนอค่ะ อยากให้หน่อยมารีวิวนะคะ ให้ดูค่ะ เปรียบเทียบให้ดูก็ได้เช่นกันนะคะเนาะ ถ้าเกิดว่าคลิปหน้าค่ะ อยากให้หน่อยนะคะ มารีวิวตัวไหนนะคะ หรือว่ามาทำนะคะคลิปให้ความรู้แบบไหนนะคะ สามารถบอกได้เลยค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะหาความรู้นะคะ มาแชร์ความรู้ดีๆ คลิปดีๆ สาระดีๆ แบบนี้อีกนะคะ สำหรับคลิปวันนี้เดี๋ยวหน่อยขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ